บ่ได้เฮ็ดคอกใหญ่บ่นี่สาวพร
บ่ <laughs> ยังบ่ทันมีแผนเฮ็ดใหญ่ เจอแล้วตกแรง
ช่วงมันฝนตกหั้นเด้สาวพรแบบช่วงน้ำขังอยู่นี่เด้ซะ
ตอนนั้นงัวอยู่หนาตอนนั้นนะ ก็เลยว่า
ได้พุ่นนี่ได้เนาะไปใช้ต้นเขาเนาะ
แม่น
ปลูกผักอยู่บ่เจ้าอ่ะ
บ่ได้ปลูก
พุ่นเนาะรอบแรงเพิ่นกะสิได้ ผูกงัวเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ ตอนนี้กะสาวบัวกะยังอยู่เฮือนของสาวพรเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง รอบค่ำๆแล้ว คุณทางสาวพรเพิ่นกะกำลังเอา งัวผูกอยู่พ่อแม่พี่น้อง สบายดีสาวพร
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังนะ
ปลูกงัว
ผูกงัว ก่อนนี้ไม่นะ ใส่อันนี้บ่อันนี้บ่นะ คอกงัวเจ้า
โดย
พื้นอีหยังนะ เราเข่าเจ้าบ่
เล่า
อีหยังใส่อันนี้สาวพร
ก่อกระต่าย
เอามาไปใช้อันนี้
ฮะเลี้ยงแต่ดนแล้ว
เอาเพิ่นบ่ลักออกบ่นี่
บ่
ป้า เพิ่นบ่ได้ลักออกบ่ช่องสิออกได้แท้นี่สาวพร
บ่ได้หลัก บ่ได้หลักนะ ปล่อยไว้เป็นปีแล้วนะ
จะเอาหยังมาเกลือเพิ่นนี่
อันนั้นหลายอย่างและแล้วแต่มือเปลี่ยน
แล้วแต่มื้อมีของกินแน่เนาะให้เพิ่นเนาะ
แม่น และบางทีก็มักไหม้มักตอกนั่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดคอกใหญ่บ่นี่สาวพร
บ่ <laughs> ยังบ่ทันมีแผนเฮ็ดใหญ่ เจอแล้วตกแรง
ช่วงมันฝนตกหั้นเด้สาวพรแบบช่วงน้ำขังอยู่นี่เด้ซะ
ตอนนั้นงัวอยู่หนาตอนนั้นนะ ก็เลยว่า
ได้พุ่นนี่ได้เนาะไปใช้ต้นเขาเนาะ
แม่น
ปลูกผักอยู่บ่เจ้าอ่ะ
บ่ได้ปลูก
พุ่นเนาะรอบแรงเพิ่นกะสิได้ ผูกงัวเนาะบ่ได้ไล่เขาแล้วก็แบบเฮาบ่ผูกก็ได้บ่
มัน ที่แรกอะมันจับยากงัวน้อยนั่น ก็เลยว่าขี้คร้านแก้มัน อยากแห่แน่
ได้ผูกคู่โตได้เนาะเหลือแต่โตน้อยบ่
แม่นเฮาไปผูกอันใกล้เข้าโอได้บ่อื่นเข้าหั่น ก็เลยต้องได้ผูกมัน
ให้บ่คือบ่พมาผูกนอกพี่นะ
ฮะ
ส่วนนี้บ่ได้ผูกบ่
บ่ ผูกคือกันมันหลายโต ผูก
<laughs> เบิดดะบ่นี่
หนังอยู่
<laughs> เต็มคอกเลยนี่เนาะ
แม่น ยังอยู่หนาอีก
บ่ได้จุไผให้เพิ่นบ่
บ่ บ่มีบนจุบ่ได้จุแหล้ว
ดึงผูกเทื่อละโตแล้วเนาะ
แม่น
ผูกคอด้วยบ่สาวพร
แม่น
บ่ได้ชนเข้าวะ
โอ้นี่น้อยหนึ่งเนาะ
พุ่น ลูกชายผูกชอยบ่ขาเพิ่นเป็นยังอะนะสาวพร
เพิ่นมันเจ็บขา
สบายดีเด้อบักละ
สบายบ่ไหม
เพิ่นอายเนี่ยเนาะ มีแต่โตงามๆเนาะ สาวพรเพิ่นก็ เลี้ยงงัวแน่เนาะรอบแรงก็สิได้เอางัวเพิ่นนี่ก็ได้เข้ามาผูกคุณลูกชายเพิ่นก็คุณคาก็เป็นยังนะฮะสาวพร
อยู่เจ็บขามัน
เตะบานบ่
บ่อยู่ซื่อก็เจ็บ
บ่ได้หาหยังห่มบ่
บ่ มีแต่ถายาเคี้ยวยามองเฮาแหละ
บ่ได้เลยสาวพรเลยเจ้าต้องหาหยังห่มให้ลูกชายเด้ ลูกชายเจ้าย่างบ่ตรงเลย
<laughs>
<laughs> เนาะ ลูกชาย เจ็บขากันยังมาผูกซอยแม่
อ้าวก็ซอยแล้วเนาะ
<laughs>
บ่ซอยแม่สิซอยไผไล่เอาหรอกดึงบ่แพ้ดอก
เพราะว่า เพิ่น ผูกคอเลยเนาะ
แม่มันยังน้อยมันก็
ก็ ดึงบ่แพ้ได้ รอบเช้าก็จักโมงนี่มาปล่อยเพิ่นออกจากคอกนี่
เอา ประมาณ6 โมงนี่แหละ
กลมพุ่น ถ้างัวโตใหญ่ๆสูงๆแน่นี่ คุ้งนะพื้นเด้าอันนี้คอกไก่บ่
อันนั้นคอกไก่
แม่นบ่สาวพร
แม่น
จะคอกเป็ดคอกไก่ได้เนาะ อีกตัวนี้สาวพรเลยมาแล้ว
อยู่
จักคอกได้หนีเพิ่นกันเนาะเม็ดงอกๆเข้ามา มีแต่โตงามๆงัวน้อยเจ้า เจ้าขายอยู่บ่นี่งัวเถิกน้อยนี่
ขายใหญ่ก่อน <laughs>
เท่าไรนี่ถ้าขายตัวน้อยแบบนี้
มันยังน้อยเฮาก็ว่าบ่ได้เนาะ ก็อยากเลี้ยงให้มันใหญ่ไงก่อน
บ่พุ่นน่ะชนก้นเจ้าเลย
อ้าว
เลี้ยงทอมใบใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
เจ็บแฮงบ่ล่ะฮะ เจ้าคือบ่พักผ่อนจ้ะ
จะใกล้หัวลูก
หายังห่มอยู่บ่ฮะ <laughs> เนาะลูกชายมาช่วยแม่
เอ้าสิแก้ผู้บ่ให้แก้หมอนี่
ต้องอัดแล้วบ่นี่สาวพร
อัดไว้อย่างนี้ ออกเด้อมันโคมได้หัวนะ
<laughs> งัวเตะได้เนาะ เนาะ
ว่างู
คุณเบิ่งแน่โอ้ยงัวเจ้าสิออกเลย
ไม่สิแก้มันจ้ะ
สิไปผูกใช้จานน่ะ
สิปล่อยเบิ่ง มันบ่เคยผูก
โอ้บ่เคยผูกเจ้าบัดผูกไว้บัดนี้
แม่น อยากผูกมัน เพราะว่าตอนเช้ามันขี้คร้านนั้น
หันไปเลยฮะ อัดบ่ประตูนี่
อัดบ่ได้สิอัด ฮะ
เมื่อกี้งัวตัวนี้มันสนก้น
ชนก้นเจ้า
ฮะ
เพราะงัวมันชนก้นเพิ่น
โอ้
อยู่ใน
เออ
เบิ่งเด้อเจ็บแข้งเจ็บขาครับ บ่ได้ผูกว่าตัวน่ะปล่อยเลย
บ่แล้วก็สิไล่เข้า
ให้บ่ได้นั่นบ่ได้อัดบ่นะ
อัดจะน้อยก่อน จะน้อยสิอัด
เพิ่นเป็นจักมือแล้วนี่สาวพรขาเพิ่นนี่
สองมื้อ
สองมือ
เลย
เพิ่นบ่ได้เจ็บนั่นบ่เพิ่นเวลาเพิ่นย่าง
เจ็บมาแล้วมื้อนี้ย่างได้
บ่แม่นขะดุยอีจักบ่
บ่มันเอ็นเป็นเอ็นแบบว่าอันนั้นคอดว่าเฮาว่า
เอาอันนั้นมาเด้มาห่มอีหยังเนาะ
ว่าอีหยัง
มาห่ม ลนไผแล้วก็มาห่มเด้
เออ
เป็นหยังนั่นแหละ
ก็ว่ามื้ออื่นว่าสิพาไปหาหมอ คิดไว้ว่าเบิ่
ไปแม่ห้ำผู้ ได้งัวเจ้าเข้ามาคอกนี่แม่เจ้าสิได้อัด คำได้นี่ น้อยชำนี่ยังบ่ได้ขายบ่สาวพร
บ่แหละก็ให้ได้ราคาแน่ให้ใหญ่กว่านี้แน่เนาะเพราะว่าซำนี้ก็คือว่าปล่อยก็ได้หั้นนะ
โอ้
คันมื้อเฮาปล่อยบ่ได้มันไปหั่นเออ้
โอ มือใดแบบเพิ่นติด
เฮาก็ แม่น
แบบตัวแม่หยังเนาะ
แม่น
เฮาจังปล่อยขายออก
แม่นขายซำนี้ก็เสียดายเสียได้ซำใด
แม่นแม่น พอดีคู่กันเลยเลยเนาะ
สี่โต
อีก สี่โตซ้ำกันหมดบ่
ซ้ำกัน
พุ่น ดึงหยาดได้เนาะ
จะดึงบ่แพ้หรอกลูกปล่อยมันโลด
ถ้าเวลาเขาเอาไปหน้าได้เฉพาะเพิ่นแบบไล่ไปนี่ก็คือ ไปตามทางบ่ได้แวะแบบ
แม่น
ดงกินข้าวกับเจ้าบ่
บ่ <laughs> ก็ธรรมดาแบบว่าตัวมันมีตัวขี้ดื้อแน่บ่ขี้ดื้อแน่มีตัวเดียวหนึงขี้ดื้อหั่น
บ่
แล้วก็เฮาก็ลัด
บ่ฮัม บ่ได้โทรหาพ่อบ่ฮะ <laughs> พุ่นเพิ่นย่างเนาะ พุ่น ไก่เจ้าบ่ได้นอนคอกได้ พุ่นขึ้นกอไม้ไผ่ ต้องจับลงมาแล้วนี่เนาะ ละวานเลย ละวานเกี่ยวข้าวเลย
มีแต่จับมาตบเท่านั้นแหละ
เป็นของเจ้าเองบ่
อันนี้ไก่แม่นไก่เฮาน้องสาวนำบ่ เพิ่นเลี้ยง
หลาย หลายแบบ
แม่น
หลายเจ้าเว้าได้กันเนาะ
แม่น
คืองัวนี่ก็บ่แม่นของเจ้าผู้เดียวบ่
ก็ของแม่ของน้อง
ของเจ้าประมาณจักโตก็
ประมาณสี่โตนี่แหละ
พุ่นไล่นะแม่สาวพร
มันย้านเจ้าหั่น
ย้านข่อยบ่นี่ ข่อยกะ
ย้านมันโขมเจ้า ให้เจ้าเมือก่อน เอาไปผูก
ลบรักษาข่อยซะ
ย้านมันตื่น
โอ้ อันนี้บ่หาพื้นมาไว้เตรียมมา
แม่นเพิ่นทานแน่
น้องบ่
ทานแน่ป่นก็ได้
เตรียมไว้ได้เนาะ
โดย
ให้บ่ตกบ่นะ เบิ่งตกแล้วหำ
ระวังตก
ยันว่าไม้แบบไม้ถืกฝนถืกหยัง
นั่งลง
ยันว่าอันนั้น ป้า ผุ่นเลินเจ้าก็ยังกว้างอยู่ เจ้าต้องเฮ็ดคอกงัวเจ้าใหม่แล้วนี่ ปีหน้านี่คือสิแพร่กว่านี้
ปีหน้าก่อน
เนาะ
จากแรกอะขายออกหมดก็บ่แพงอีกแล้ว
ตัวใดใหญ่ๆ นี่ก็เป็นตัวผู้ในเฮาก็ขายออกเนาะ
แม่น เฮาก็บ่ได้เลี้ยงตัวผู้
แม่นละ แม่นละ ถ้าว่าน้อยๆ แบบนี้ก็อยากขายก็บอกเลยสาวพร
กำลังงามกะแหยงคือกัน
<laughs> เนาะ เหลือตัวเดียวนี่นะเนาะ เพิ่นบ่เข้า
เข้าไหน เข้าไหน ไป
<laughs>
เข้าได้ไหม
หลายสาวพรน่ะ ขายออกได้เนาะสาวพร แต่ละมื้อก็คือเกี่ยวข้าวนี่ หรือว่าเลี้ยงงัวแน่เนาะ ผูกงัวควาย สาวพรเพิ่นก็บ่ได้คอยว่าง เพราะจังว่าเพิ่นว่าถ้าหนุ่มๆ เนาะ หรือว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเนาะ ก็ว่าเพิ่นโทรมาก็สาวพรก็เพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะ ก็นี่แหละเวียกงานของสาวพรเพิ่นแต่ละมื้อ หรือว่าเกี่ยวข้าว เลี้ยงงัว ผูกงัวเนาะ หรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวให้ทั้งเฒ่าแม่
เข้าไปไหม
หรือว่าทั้งพ่อแน่เนาะ
โอ้ย
ไก่เพิ่นก็ได้
ไปนะแม่
เนาะ หยาบๆ
เอาบ่เข้าอีกบัดนี้
<laughs>
ไป
เพิ่นอยากนอนนอกได้สาวพร สิได้เหงาได้นอนนอกเนาะ
ไปไป
งัวก็บ่อยากเข้าเนาะ
เอาบ่เข้าอีกบัดนี้ เอา
เพิ่นย้านเด้
ย้านเจ้าบ่ น่ะ นั่น
ผู้เด้นี่
แน่ บ่เข้า
อย่าเพิ่นดอก ปล่อยเพิ่น จะนอนจังมาอัดเพิ่นเนาะ
โดย
ไป
มืดแล้วเจ้าก็เนาะ ไปทางใด
แม่นๆ
ไปเมือแต่หัวบ่
ไปเมือ
ลงมา
ตกแล้วฮะ ให้แม่เจ้าโจมลง
ลงมาพี่ จักสิขึ้นไปยัง
ເອົາຂຶ້ນໄປນັ່ງຫຼິ້ນ.
มื้ออื่นนี่ไปนาบ่สาวพร
ไปนามื้ออื่น
ลูกชายก็ไปแล้วเนาะ
ไปนำกัน เกี่ยวข้าว
โอ้ เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขา
<laughs> ย่าง
ย่างดีๆ เนาะ
ไข่
ไข่เขาเจาะ
แม่นบ่นะ เก็บเอาแม่
บ่
ไข่ หมูแตก หมูแตกก็มีบ่
มีเลย
เอาหมูหมาแล้วก็ทุบ หมูของแท้นะ ทุบตายหรือบ่ตาย
โอ้ ตายแน่เนาะ
โรงเรียนได้แต่ละมื้อเนาะ
โดย
วันจันทร์วันหยังกะโรงเรียน
นั่งค่ะ
เอาขึ้นนั่ง
เจ็บขาเนาะ
นั่งค่ะ
อันนี้ อันนี้อะ ละ
เอาแม่ค่ะ เพิ่นให้นมเอาไหม
ขอบใจ
โดย
เอาก็
<laughs> ดีใจแล้วเนาะ
เพิ่นถ่ายเลยค่ะ
พุ่น
โก้
ได้เงินแล้วดีใจ โอ้ เพิ่นดีใจเนาะ ได้เงิน <laughs> พาเพิ่นไปนาได้เนาะมื้ออื่น
โดย มื้ออื่นไปนา เกี่ยวข้าวพร้อมเด้
นอนนาเลยเพิ่นกะ
โดย
โดย โดย มื้อใดมาบัดนี้ วันจันทร์พู้นบ่
ประมาณวันจันทร์หรือบางทีก็บ่ได้นอน แม่บ่สบายแน่ แล้วก็เที่ยวอันนี้แหละ ให้หลานกับน้องผู้หลานน่ะไปนอน
เฮานี่ก็คือเที่ยว เที่ยวมา
แม่น เฮาเฮ็ดเวียกแน่ แล้วก็มีน้องผู้หนึ่งก็อยู่นำเพิ่น
เบิ่งแม่แน่เนาะ
แม่น เฮาก็ไป โดย แล่นเวียกกับเพิ่นแน่ อันใดก็อยากได้เนาะ
แม่นๆ
ยากช่วงนี้
เป็นกำลังใจให้แล้วไวๆ เนาะ
โดย
ไข่ดอกไก่เป็ดไก่หลายอยู่ ตะวานเด้ บ่มีบ่คนมานะ
บ่ มีแต่จ้างเอา จ้างเอาก็บ่อยากมีแล้วนะ จ้างเอาก็
คือว่าได้เนาะ ช่วงนี้ก็คือแบบเกี่ยวนากับเจ้าแน่เนาะ
แม่น
หลายผู้หลายคน
เข้าสุกพร้อมกันเด้
โดย โดย ก็คือช่วงนี้ก็เกลือได้บ่ไก่
เรียบร้อย
ฝุ่นมาอีกเลย
โดย อยู่นำแม่นี่บ่แล้วแม่จ่าย
แม่เอาเงินนำ
เออ
เงินนำลูกแล้วเนาะ ลูกมีเงิน
โดย
<laughs> ดีใจบ่ ดีใจบ่ เพิ่นขี้อายเลยเนาะ
อายอยู่ อายยัง แม่น บัดเราให้เงินเมื่อกี้ยังเป็นอาย
เต้นเลาะเต้นลองเนาะ จังใดก็กลับก่อนเด้อ สาวพรเด้อ
โดย
เป็นกำลังใจให้ แล้วไวๆ เนาะ เกี่ยวข้าว
โดย
สบายดีสาวพร
โดย สบายดี สบายดีไหม
โดย สบายดีล่ะ โดยเนาะ
อ้าว
ผู้จบผู้งามพุ่นนะ เพิ่นอายเพิ่นเขินเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวพรเพิ่นเนาะ ก็ขอให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วไวๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าสาวพรเพิ่นก็
เอานำแม่
ยุ่งๆ แน่เด้อเนาะ หนุ่มฝั่งไทยเฮา ฝั่งลาวก็ดีเนาะ ก็ช่วงนี้สาวพรเพิ่นก็หรือว่ายุ่งเกี่ยวข้าวแน่เนาะ ก็เลี้ยงงัวแน่ ผูกงัว เกือเป็ดเกือไก่แต่ละมื้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ให้ทั้งเฒ่าแม่หรือว่าเฒ่าพ่อเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ๆ เนาะ ส่วนว่าทางสาวพรเพิ่นบ่ค่อยว่างบ่ค่อยรับก็ ขอให้เข้าใจสาวพรเพิ่นแน่เด้อเนาะ คือว่าแหละ ผู้แหละตกแล้งผู้แหละเนาะ ทางสาวพรเพิ่นก็คือว่าสิมีเวลาบ้างแน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าแหละ สาวพรเพิ่นก็ยุ่งๆ ตลอดแน่เนาะ จั่งใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากติดตามสาวบัวแน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจ หรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี